สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมเปิดเลยนะครับผม โอ้โห อาทิตย์นี้โคตรเปื่อยเลย อาทิตย์นี้โคตรเปื่อยเลยนะฮะ เปื่อยจริง แม่งไม่มีอะไรให้เปิดเลย นะผม Player of the Week ก็ไม่มีแล้ว Matchday Matchday ผมเบื่อแล้ววะ ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนี้ เป็นเดือนแล้ว Matchday เอาจริงนะ <laughs> เบื่อนะฮะ เปิดแพ็กก็โอ้โห บล็อกดอยังอยู่นะ บล็อกดอชุดนี้ยังอยู่ถึงวันที่อ่าวันจันทร์นี่แหละ อยู่ถึงวันจันทร์นี้เจ็ดโมงนะฮะ แล้วก็จะเป็นชุดใหม่มานะครับผม เราดูชุดใหม่ว่าจะโอเคหรือเปล่า ชุดนี้ได้หมดแล้วนะ บล็อกดอชุดนี้ วันนี้กูจะเปิดอะไรดีวะ <laughs> จะเปิดอะไรดีวะ นะ แล้วก็ได้ของฟรีมาสองครั้ง เปิดของฟรีนั่นแหละ บวกกับทองอีกสามร้อย ช่วงนี้งบหมดนะฮะ เปิดจริงนะผม อือหือ โคนามิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลางเดือนเรามาดูมาสเตอร์ลีกกันก็ได้ กลางเดือนนะฮะ เล่นเปสคอนโซลนะผม น่าจะมีเปิดแพ็คแหละนะ เราดูก่อนนะผม โอเค ไปครับผม เอตเลติโกมาดริด เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาล่าไปเท่าไหร่วะ ล่าไปสองพันมั้ง ไม่ได้สักตัวเลยนะ มารอบนี้จะได้เปล่าก็ไม่รู้ เพิ่งเปิดยากเปิดเย็นเหลือเกิน เอ้ย อืม สเปนอยู่แล้ว อย่ามาหลอกกันเลย มันไปสเปนอยู่แล้ว อุตส่าห์ดีใจนะฮะ ไปฮะ สเปน สเปน นี่ไง นี่ไง สเปนเนี่ยครับผม โอ้โห ห้าไอ้สามร้อยห้าสิบทอง เอา เผื่อมันฟุก เผื่อฟุกได้ตอเรสมา นะ เผื่อฟุก แอบลุ้นนิดๆนะ แอบหวังนิดๆนะ แอบหวังนิดๆ มันก็มีหวังเลยนะ เปิดทุกครั้งต้องมีหวัง ถ้าไม่มีหวังไม่ต้องเปิดนะฮะ มา ยังไง อืม บอลดำสักคนก็ยังไม่มา คลิปนี้อาจจะไวที่สุดไปแล้ว เปิดบอลที่จบเร็วมาก วางงบน้อยมัน มันเปื่อย มันเปื่อยแล้วอะ มัน มันเปื่อยแล้ว ต้องรอวันจันทร์นะทุกคน รอบล็อกดอวันจันทร์นะถึงจะเปิดมัน นะฮะ ทีนี้ก็ไปเปื่อยไปก่อนแล้วกันนะฮะ วันจันทร์น่าจะมันแหละ วันจันทร์มีบล็อกดอชุดใหม่ แล้วก็อะไรอีกอะ อย่างน้อยแม่งก็บล็อกดออ่ะหนึ่งอันแล้ว อย่างน้อยก็บล็อกดอแล้วนะฮะ อันอื่นก็ยังไม่รู้ แต่ก็บล็อกดอแน่ๆแหละนะผม ส่วนอาทิตย์นี้ก็เปื่อยอยู่นะ หาคลิปทำ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกับ เอฟ ซี แหละมั้งนะ น่าจะเล่นกับ เอฟ ซี แหละส่วนใหญ่นะผม วันละคนวันละคนนะ โอเค วันนี้ก็มาเปิดแบบเล่นๆว่ะ <laughs> นะผม เหมือนเปิดเล่นๆนะยังไงไม่รู้ว่ะ แป๊บเดียวเองอะนะ โอเคครับผม ส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.